สวัสดีจ้า เมื่อวานเราทำเค้กนะคะ ก็คือทำขายในหมู่บ้านเนาะ ทำพุดดิ้งมะพร้าวอ่อน แล้วก็เค้กส้มหน้านิ่มนะคะ เค้กส้มนี่เราทำแค่หม้อเดียวนะคะ มันก็ได้ประมาณ ยี่สิบห้า ถ้วยเนาะ แล้วก็พุดดิ้งมะพร้าวอ่อนนะ ทำสูตรครึ่งนะคะ ได้ประมาณ หกสิบเจ็ด ถ้วยเนาะ ขายหมดเลยนะคะ ในหมู่บ้านขายถ้วยละ ยี่สิบห้า บาทเนาะ ได้เงินประมาณ สองพัน กว่าบาทนะคะ ก็คำนวณไปเนาะ ถ้วยละ ยี่สิบห้า บาทนะ ทั้งหมดมันกี่ถ้วย พุดดิ้งมะพร้าวอ่อน หกสิบเจ็ด ถ้วยเนาะ แล้วก็เค้กส้ม ยี่สิบห้า ถ้วยนะคะ คือแบบว่าขายเฉพาะในหมู่บ้านเนาะ ในหมู่บ้านมีแค่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม หลัง มันเป็นบ้านเดียวเนาะ ทุกวันนี้ขายของนี่แบบไม่ค่อยดีเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะ ทุกคนก็แบบว่าไม่ค่อยมี อ่า รายได้พอที่จะมาซื้อของจับจ่ายทั่วไปเนาะ เพราะเศรษฐกิจย่ำแย่เนาะ ก็ทำเป็นอาชีพเสริมนะคะ สำหรับการทำเค้กของเราเนาะ อยู่บ้านว่างๆนะ เสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็ทำขนมขายเนาะ ขนมปกติเราทำอยู่แล้วนะคะ บ้านนี้ก็คือแบบว่าว่างไม่ได้นะคะ ก็ต้องทำของขายเนาะ อืม แบบเหมือนเป็นรายได้พิเศษอีกทางหนึ่งนะคะ เราเอ่อทำขนมสูตรทำขนมของเรานี่แบบนิ่งนะคะ อร่อยมาก อ่า ขึ้นชื่อในหมู่บ้านเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ